สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเครื่องมืออันหนึ่งครับที่มีประโยชน์มากๆกับทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าตั้งแต่ผมทำงานมาเลยหรือทุกคนทำงานมาเนี่ยการนำเสนองานหรือ Presentation เนี่ยครับไม่เคยที่จะต้องมีคนไหนที่ไม่เคย Present นะครับสังเกตอันนึงใคร Present เก่งๆ คนนั้นก็จะเติบโตก้าวหน้าได้อาชีพการงานได้ดีด้วยเช่นกันนะครับเราอาจจะถูกฝึกมาก็จริง แต่วันนี้มีเครื่องมือตัวหนึ่งครับทำให้ท่านเป็นนัก Present แบบมืออาชีพนะครับตัวนั้นคือเครื่องมือชื่อว่า Zoom It นะครับเป็นการซูมหน้าจอนะครับทำให้ท่านสามารถที่จะนำเสนองานได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สวยงามนะครับพร้อมทั้งฟังก์ชันการขีดเขียนหน้าจอซึ่งสำคัญมากนะครับใครอยากจะเป็นวิดีโอบล็อกเกอร์ใครอยากจะมีอาชีพเรื่องของการทำกราฟิกต่างๆ ตัวนี้ดีมากๆครับเราลองมาดูกันครับเริ่มต้นนะครับเราเข้าไปหน้าของเว็บเบราว์เซอร์นะครับหรือที่เป็น Search Engine อะไรก็ได้นะครับแล้วเราก็พิมพ์สืบค้นกันง่ายๆนี่เลยครับว่าดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เว้นวรรคนะครับ ZOOMIT นะครับ Zoom It นะครับดาวน์โหลด Zoom It เป็นโปรแกรมฟรีนะครับผมสามารถดาวน์โหลดติดตั้งได้อย่างง่ายๆเลยนะครับผมก็เคาะ Enter ไปนะครับผมก็แค่สืบค้นว่าดาวน์โหลด Zoom It นะครับในที่นี้ก็จะเจอนะครับหน้าดาวน์โหลดขึ้นมาตรงนี้นะครับบอกว่า go to download นะฮะตัวโปรแกรมชื่อ Zoom It ผมคลิกเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นั้นๆตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 4.5 แล้วนะครับ วิธีการก็คือเราก็คลิกตรงนี้ครับดาวน์โหลดลงมาที่เครื่อง สังเกตนิดนึงครับว่าขนาดของไฟล์เล็กมากๆนะครับ 296 KB นี่คือเล็กกว่าเพลงที่เราฟังอีกนะฮะเล็กกว่ารูปภาพที่เราดาวน์โหลดอีกนะครับเล็กจริงๆนะครับแต่ความสามารถไม่เล็กตามตัวครับความสามารถนี่มากมายเลยนะครับท่านก็ดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องนะครับผมแล้วก็ตอนเราโหลดเสร็จแล้วนะครับก็จะเปิดขึ้นมานะครับใช้งานก็คือคลิก run ธรรมดานี่แหละฮะใช้งานได้นะครับก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับแล้วก็บอกว่ากดโอเคตกลงกันไปนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับหลังตอนที่เราโหลดมาแล้วนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับสิ่งที่เราทำได้ครับคือทุกอย่างบนหน้าจอของเราไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมประยุกต์ที่เปิดอยู่นะครับหรือจะเป็นเว็บไซต์อะไรก็ได้ที่เราเปิดอยู่นะครับผมสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะทำการซูมหน้าจอไปได้ทุกที่นะครับสมมติผมเปิดตรงนี้เป็นเว็บไซต์ขึ้นมา1อันนะครับผมอยากจะซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆที่ตัวรูปภาพหรืออะไรต่างๆนะครับเราก็อาจจะเอาเมาส์ไปจ่อตรงจุดไหนก็ได้นะครับคีย์ลัดอันที่1นะครับการซูมหน้าจอคือกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เลข1ครับอันที่1นะครับคือกด Ctrl เลข1นะครับ ท่านก็จะซูมหน้าจอได้นะครับ การออกจากโหมดการซูมให้กดปุ่ม ESC นะครับ ออกจากโหมดการซูมกด ESC หรือ Escape ที่มุมซ้ายบนนะครับ ก็จะออกจากโหมดการซูม ผมทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็คือผมจะลองซูมขึ้นไปที่มุมซ้ายบนก่อนนะครับ กด Ctrl เลข1การกด Ctrl เลข1ปุ๊บเนี่ยเขาจะจับภาพหน้าจอเป็นภาพนิ่งนะครับ แต่เราสามารถที่จะเอาเมาส์ครับแพนไปได้ทุกจุดเลยครับผม แพนมาทางขวา แพนลงข้างล่าง แพนไปทางซ้ายนะครับ ได้ทุกจุดเลย ถ้าต้องการให้ซูมลึกไปอีกนะฮะ ก็คือให้กลิ้งลูกกลิ้งเมาส์ขึ้นข้างบนจะซูมเข้าไปอีก กลิ้งลูกกลิ้งเมาส์ลงมาข้างล่างก็จะซูมออกนะครับ กด Escape คือออกจากโหมดการซูม นี่คือขั้นตอนที่ 1 ของการใช้เครื่องมือ Zoom It นะครับผม อันที่ 2 ที่ Zoom It ทำได้นะครับ ก็คือนอกจากการซูมแล้วนะครับ สามารถขีดเขียนบนหน้าจอได้นะครับ กด Ctrl เลข2ครับผม แล้วก็จะสามารถที่จะพิมพ์นะครับ สีต่างๆของปากกาได้นะครับ ปากกาก็จะมีทั้งหมด6สีด้วยกันนะครับ ถ้ากดตัว R จะเป็นสีแดงนะครับ กดตัว Y นะครับ กดตัว O เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูก่อนมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีให้ดูตัว P ตัว G และก็สุดท้ายนะครับตัว B boy นะครับ อันนี้คือ 6 สีครับ ก็คือภาษาอังกฤษคือ red yellow orange pink green blue นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตในการกด Ctrl X 2เป็นปากกานะครับ เราก็กดตัว R ครับผมกลายเป็นสีแดงแล้วนะครับ กดตัว Y ก็เป็นปากกาสีเหลืองนะครับ ตัว O สีส้ม ตัว P สีชมพูครับ ตัว G สีเขียว แล้วก็ตัว B boy สีน้ำเงินนะครับทำไมต้องมี 6 สีด้วยกัน เพราะว่าพื้นหลังที่เราไปเขียนเนี่ยมันคือพื้นหลังอะไรก็ได้บนหน้าจอเรานะครับ อย่างเช่นตรงนี้คือมีพื้นหลังเป็น PowerPoint ผมก็สามารถ Ctrl 2 นะครับ แล้วก็กลายเป็นปากกานะครับ ถ้าอยากให้สีสว่างก็เป็นตัวสีเขียวนี้เห็นไหมฮะ สีที่เราเลือกคือเขาให้มันตัดกันกับด้านหลังเนี่ยมันก็จะสามารถเขียนหน้าจอได้นะครับ อธิบายได้ เพราะฉะนั้นตอนที่เรา present งานเนี่ยทำให้เราสามารถสร้างลายเส้นต่างๆ อธิบาย การลบทีละขั้นตอนคือกด Ctrl Z ก็ลบถอยหลัง การลบทั้งหมดคือกด Escape นะครับ คือลบหมดเลยนะครับ อันนี้อันที่2นะครับ อันที่ 3 ก็สำหรับนักนำเสนอมืออาชีพนะครับ ท่านต้องการนาฬิกาจับเวลาด้วยนะครับ ท่านกด Ctrl ค้างไว้เลข3ครับ จะมีนาฬิกาจับเวลาขึ้นมานะครับ default ของมันจะเป็น 10 นาที แต่สามารถปรับได้ครับ โดยการกดลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะฮะ สมมติแต่พักเบรก 15 นาทีก็ชี้ขึ้นไป 15 นาทีก็นับถอยหลังลงมา หรือบอกว่าอยากจะให้จับคู่นะครับ ปรึกษากันเป็นกลุ่มเป็นทีมให้เวลา 3 นาที อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือแม้กระทั่งอาจจะเล่นเป็นเกมระดับวินาทีคือลูกศรซ้ายขวานะครับ กดลูกศรขวาจะเพิ่มขึ้นทีละ10 วิ ลูกศรซ้ายลดลงทีละ10 วินะครับ อันนี้คือจับเวลาเป็นระดับวินาทีก็ยังได้เลยนะครับ ออกจากโหมดของการจับเวลาคือ Escape เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือโปรแกรมเล็กๆนะฮะทำได้ 3 อย่างแล้ว และสุดท้ายครับผม การซูมนะครับ ทั่วไปก็คือเมื่อสักครู่ที่บอกว่าเรากด Ctrl เลขหนึ่งมันก็จะซูมเข้าไปเป็นหน้าจอนะครับ แล้วก็แค่แพนซ้ายแพนขวาได้นะครับ แต่เราคลิกไม่ได้ทำงานไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามองเป็นรูปภาพ โปรแกรมนี้มีเสริมมาให้ครับ ฟังก์ชันสุดท้ายคือ Ctrl เลข4ครับผม Ctrl 4 จะเป็นโหมด Live Zoom หมายความว่าเรายังคงทำงานได้ปกติ อย่างเช่นผมจะลองบอกว่ากดปุ่ม Insert หรือแทรกนะครับ ผมไปเอาตัวรูปร่างเห็นไหมครับ ผมคลิกรูปร่างที่เป็นหัวใจออกมา ผมเอาหัวใจมาคลิกตรงด้านในนี้นะครับ แปลว่าเรายังซูมอยู่แต่เราทำงานได้ด้วยนะครับผมในที่นี้กด Ctrl เลข4ซ้ำนะฮะในการออกมานะครับ สิ่งที่เราต้องจำแค่ว่า Ctrl 4 ที่โหมด Live Zoom คือโหมดที่ทำงานได้ด้วยเนี่ย การออกจากโหมด Live Zoom คือกด Ctrl เลข4ซ้ำนะครับ ส่วนอันอื่นกด ESC หรือ Escape ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือง่ายๆนะครับ ที่นำมาฝากให้ทุกท่านกันในวันนี้คือเครื่องมือ Zoom It นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะครับ แค่สืบค้นคำว่าดาวน์โหลด Zoom It นะครับ ทุกคนลองเอาไปลองใช้ดูนะครับ แล้วก็ลองกด Ctrl เลข1เลข2เลข3เลข4พอฝึกคล่องๆแล้วเนี่ยท่านจะกลายเป็นนักนำเสนองานมืออาชีพขึ้นมาทีเดียวครับผม